เห็นอริยสัจ ทุกข์เหลือน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนภูเขาสิเนรุราชอันใหญ่หลวงถูกทำลายหมดสิ้นไป เหลือไว้เพียงก้อนหินเล็กๆ เท่าเมล็ดถั่วเขียวเพียงเจ็ดก้อน ท่านทั้งหลายคิดว่าสิ่งใดมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายทูลว่า ขุนเขาที่หมดสิ้นไปนั้นมากกว่าก้อนหินเพียงเจ็ดก้อนที่เหลืออยู่ ฉันใดก็ฉันนั้น ทุกข์ของอริยสาวกผู้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่สิ้นไปแล้วมากมายมหาศาล เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่เคยมีมาแต่ก่อน เขาจะมีการเกิดการเสวยทุกข์อีกเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น นี่แหละคืออานิสงส์แห่งการเห็นอริยสัจที่ทำให้ทุกข์ทั้งหลายสิ้นไปเป็นอันมาก สาธุ